สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้เนาะ อืม เปิดมาก็ไม่ดีเลยนะเนี่ย อืม โอ้ แต่จริงๆมันให้ความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเองอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยแยแสสักเท่าไหร่นะ เวลาในเรื่องของความรักเนี่ย คือแน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องของการ เรื่องของปากเสียง เรื่องของการทะเลาะ เบาะแว้งกัน ไม่ค่อย คือเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากทะเลาะอะไรกับใครเท่าไหร่ <laughs> เออ ประมาณนั้นน่ะ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง หนีปัญหานะ พูดงั้นนะ เป็นพวกชอบหนีปัญหาอะไรเงี้ย ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายชีวิตตัวเองนะ อืม ทำอะไรตามใจตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้นอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะ ไม่ค่อยเปลี่ยน นะคะ แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีคนที่คุณอยากจะได้ มีคนที่อยู่ในใจ นะ มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะ ยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมั่นใจคือไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวเองนะ เออ เราอะ คือเรา เราอาจจะพยายามไง พยายามจะแบบทำตัวให้มันชัดเจน ทำให้เขาเห็น ทำให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอีกคนนึงก็ดูจะหาได้ใส่ใจไม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ นะ <laughs> บางที มันให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพยายามแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจเขาสักทีสักอย่างเลย ดูแลก็แล้ว ใส่ใจก็แล้ว นู่นนี่นั่นก็แล้ว ทุกสิ่งอย่าง ไม่สำเร็จ พอไม่สำเร็จก็เลยรู้สึกว่าน่า น่า บางทีก็ นะ คือพยายามอะ นึกออกไหม เราอย่างที่บอกหนึ่งคือเราไม่อยากผิดหวัง เราไม่อยากเสียใจ เราทุ่มเทให้กับคนคนนี้นะ โดยที่เราไม่เคยสนใจใคร คือสนใจแค่คนเดียว เออ ชอบคนนี้คนเดียวนั่นแหละ อยากจะทำให้เขาเห็นถึงความจริงใจ ถึงความตั้งใจของตัวเอง อะไรประมาณนั้น แต่บางทีเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าตัวเองต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า บางครั้งบางคราวสิ่งที่เราทุ่มเทหรือพยายามไปเนี่ย บางทีนี่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เออ คือคนคนนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเราไง อืม เพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องอยู่บนพื้นฐานของโลกของความเป็นจริงด้วยนะคะ อยู่บนโลกของความเป็นจริง คือเหมือนมันให้ความรู้สึกบางทีคุณอาจจะไม่อยากที่จะ ไม่อยากผิดพลาดอะ ด้วยความที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วแล้วคุณจะต้องทำให้มันสำเร็จ คุณจะต้องทำให้ได้ ก็ออกแนวดื้อรั้นดันทุลังด้วยนะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนที่ฉันวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้ก็ก็แย่หน่อยนะคะคืออีโก้จัดอืม จะบอกว่าเป็นคนที่มีเป้าหมายเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นก็จริงนะซึ่งจริงด้วย แต่ว่ามันใช้ได้ในเชิงธุรกิจไงมันใช้ไม่ได้เรื่องความรักความรู้สึกมันไม่มีเลยดูไพ่ถ้วยคุณหาเจอไหมนี่มีแค่ King of Cups ตัวเดียว King of Cups ก็ถือถ้วย King ถือถ้วยโอ้เป็นผู้ชายแบบพยายามทำตัวแบบเป็นผู้ชายแบบ ที่ดีเป็นคนที่แบบนู่นนี่นั่นเป็นผู้ชายที่แบบใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามทำทุกอย่างให้เขาถูกเอาแค่ทำทุกอย่างที่ที่จะทำให้คนคนนี้เขาถูกใจอะ แต่เขาไม่สนใจเธอเลยอะทำไงล่ะ คนที่คุณชอบเนี่ยนะเป็นคนที่ชัดจริงๆเขาเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สนใจ ท่าทางหรือที่คุณแสดงออกสักเท่าไหร่หรอกเขาก็ไม่ค่อยแคร์หรอก สิ่งที่คุณพยายามที่จะ present ว่าคุณมีนู่นนี่นั่นยิ่งโชว์ power มากเท่าไหร่เขายิ่งไม่เอา เออเพราะมันดู fake ไง มันดูเหมือนคนไม่จริงใจก็ได้เจ็ดดาบติดตัวเลยนะนั่นแปลว่าแปลว่าคุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้ใจคนเนี้ย แต่คุณอาจจะไปผิดที่ก็ได้มันจะเป็นความเข้าใจที่แบบคลาดเคลื่อนก็ได้กับจากตัวเองนะ คุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณพยายามทำนั่นคือแบบ เอาเป็นว่าสิ่งที่พยายามทำมันไม่สำเร็จอ่ะเออนะสั้นๆ <laughs> ไม่สำเร็จอ่ะ มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ใจเขาด้วยนะแล้วเขาก็ไม่สนใจด้วย เออนะบางทีคุณก็ไม่ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ว่า คุณมันไม่จริงใจอ่ะอืมเขาก็เลยไม่สนใจไง นะ มันไม่จริงใจอ่ะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะรู้ตัวอยู่แล้วก็ได้ว่าสิ่งที่คุณทำก็อาจจะไม่ได้จริงใจเขาสักเท่าไหร่ด้วย แค่แบบ แค่อยากจีบให้ติดเฉยๆอ่ะเฮ้ยมันยังไงก่อนก็ถึงบอกไม่มีไพ่ถ้วยเลย มันให้ความรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณตั้งเป้าว่า ฉันจะจีบผู้หญิงคนนี้ให้ได้ฉันจะจีบผู้ชายคนนี้ให้ได้อย่างเงี้ย ฉันจะทำให้ได้ แค่นั้นเองนะ คือถ้าทำสำเร็จแล้วไงต่อก็คือจบแค่นั้นไง <laughs> เฮ้ย คนอื่นเขาก็ดูออกนะ เออนี่อันนี้มันเลยกลายเป็นปัญหานะ อืมทุ่มเทบางทีเขาบอกโอ๊ยทุ่มเททำเพื่อความรักนู่นนี่นั่น แต่คนอื่นเขาไม่สนใจ อืม มันก็ มันอาจจะเป็นเซนส์นะเนี่ยคุณได้ไพ่เนี่ยคือคนคนนั้นเขารู้สึกเป็นเซนส์แหละเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้จริงใจหรอกเขาก็เชิดใส่เลยก็ไม่เอานะเพราะนั้นก็เอาเรื่องความรักนะ คือถ้าโสดนี่มีปัญหาแน่นอนเลย คือผู้หญิงไม่สนใจผู้ชายไม่สนใจนะคะมันก็เป็นเรื่องของการ present ตัวเองนั่นแหละนะคะ ความมั่นหน้ามั่นโหนกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ต่อให้คุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองต่อให้คุณทำตัวเป็นผู้ชายที่แสนดีคอย take care ดูแลเอาใจใส่เนี่ยมันเข้าไม่ถึง อีกคนคนหนึ่งคือเข้าไม่ถึงใจเขานะคะ ปัญหาคือเกิดจากตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นทุ่มเทไปก็ไม่มีประโยชน์ บางทีก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปผิดทางด้วยก็ได้นะหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นเขาจับจุดเราได้ก็ได้ด้วยนะ อืม การที่คุณจะได้ใจใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณต้องเอาใจไปให้เขาก่อน ต้องเอาความจริงใจไปให้เขาก่อน ความบริสุทธิ์ใจก่อน นะ ต้องมีความซื่อสัตย์ ชัดเจนซะก่อนนะคะ แบบนั้นมันถึงจะซื้อใจคนอื่นได้นะ ไม่งั้นมันไม่ได้หรอก ไม่ได้ ถ้าโสดก็โสดต่อไปเนี่ย โสด คนอื่นเขาไม่สนใจด้วยนะคะ ก็จะเป็นแต่ถ้าถ้า แต่ถ้าลักษณะถ้าเป็นผู้ชายไพ่ผู้ชายมันขึ้นเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ผู้หญิงมีแค่นี้เองเพราะนั่นคือจริงๆแล้วถ้าในลักษณะที่ว่าคนที่เป็นผู้หญิงเองเนี่ยผู้หญิงเองก็ต้องระวังนะถ้าเป็นของผู้หญิงนี่คือต้องระวังคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะบางทีเขาก็ไม่ได้จริงจังกับเราหรอก แล้วเราเองก็รู้ด้วยนะนั่นคือสาเหตุที่ว่าเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะอาจจะอาจจะมุมมองจะต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าให้ความรู้สึกว่าโสดก็คือโสด คนที่เข้ามาคือไม่ได้จริงใจกับเรา นะคะก็ระวังเอาไว้แค่นั้นเองนะคนที่มีแฟนอยู่แล้วนี่ก็ มันอาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเออ คืออาจจะเจ้าชู้อ่ะถ้าไม่ใช่เราเจ้าชู้ก็อีกฝ่ายนึงอะเจ้าชู้อ่ะแฟนเราเจ้าชู้แน่นอนความสัมพันธ์มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง พวกโลเลหลายใจมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ มันเหมือนกับแบบ มันเหมือนจะมีความสุขอะแต่เป็นความสุขแบบปลอมๆอะนะ ความสุขแบบปลอมๆแล้วก็ อาจจะมีประเด็นทางด้านกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสสูงมากใครที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยนี่เออเนี่ยเมียหลวงเขาก็อาจจะจัดการด้วยกฎหมายจบนะอาจจะไปฟ้องอีเมียน้อยเลยก็ได้นะเนี่ยนะ ฟ้องเมียน้อยแน่นอนนะใครที่มีบ้านเล็กเขาไม่โอเค นะคะ แล้วอาจจะแบบ เขาเรียกอะไร อาจจะแบบถูกเปิดเผยเปิดโปงได้หมดนะรู้กันหมดที่ทำงที่ทำงานเขารู้กันหมดเลยอับอายขายขี้หน้าเขา ระวังเอาไว้แล้วกัน นะคะคือบางทีนี่เรื่องของความ ความรักกับ กับการทรยศหักหลังเนี่ยมันมาคู่กันนะ เออเรารู้สึกเหมือนกับเราเจ็บใจเราเสียใจที่มาทำกับเราได้อะไรอย่างเงี้ย การแตกหักจริงๆมันไม่ได้แตกหักกับสามีนะไม่ได้แตกหักกับแฟนตัวเองนะ แตกหักกับผู้หญิง แตกหักกับมือที่สาม <laughs> ไม่ได้เลิกกับสามีนะแต่ฟ้องอีเมียน้อยเพราะนั้นใครที่ทำตัวเป็นเมียน้อย <laughs> ระวังเอาไว้นะ เขาจับได้นี่ซวยเลยนะถูกฟ้องยับเลย <laughs> นะคะก็ประมาณนี้เพราะนั้นเรื่องความรักถามว่ามีความสุขไหม <laughs> ไม่มีไม่ว่าจะโสดหรือจะมีครอบครัวแล้วไม่มีเลยมีแต่เรื่องให้ต้องจัดการนะมีแต่เรื่องที่ต้องทำให้มันชัดเจนเอาให้เด็ดขาดก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอ่าก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ